หยังกันแม่เฒ่ากับลูกเขยนี่ ฮะ พากันเฮ็ดหยัง
กด กดขี้เหงี้ย
ปวดขี้เหงื่ออีหยังนั่นนี่ขี้แต่ละแห่น่ะ
อิหยังขี้แต่แห่บ่มีไม่กวดนี่
นั่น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 
เฮ็ดหยังแม่ใหญ่
สิเฮ็ดหยังโศกหญ้า
มันบ่แม่นดอกบ่ได้เขาบ่ได้หมายความว่าโศกหญ้า จะเฮ็ดหยังว่าหั่นน่ะ
โศกหญ้า
มันบ่แม่น
แม่นหยังอีกเดี๋ยวนี้
นั่นเจ้าลักกินเหล้าได้นี่
อย่าปาก เด็กน้อยสองโตสิได้ยิน
สิได้ยินจะได
มันสิฮู้ว่าเฮากินเหล้า เป๊ก
ว่ากะซั่นข้อยสิบอกพวกนั้นได้เขาเจ้าบ่ให้ไม้ข้อยเป็ก ลักกินผู้เดียว
โอ้บัดนี้
โอ้
ก็กูทำงานแหม
หูอยู่ว่าทำงานอย่าสิหัดลักผู้เดียวจังซี่
บ่
โอ้
อย่าปากดังมันสิได้ยินนำเฮา
เป็กเป็กเป็ก เป็กหยังเอ้าเดี๋ยวข่อยสิไปหาไม้กวาดมาก่อนเอ้าเจ้า
เอาแต่ขวดหน่อยนึง
เอ้า
แสบมัด
อย่าปากดังที่แหละเขาสิได้ยิน
โอ้ยเย้จังสี่ที่ระบัดกันนี่มัน
ไง ฟ้าวกินฟ้าวเบิดยกก่อนเจ้านั่น
ถ้ามากินถูกกินหยากอย่างนี้
เฮ็ดหยังกันแม่เฒ่ากับลูกเขยนี่ ฮะ พากันเฮ็ดหยัง
กด กดขี้เหงี้ย
ปวดขี้เหงื่ออีหยังนั่นนี่ขี้แต่ละแห่น่ะ
อิหยังขี้แต่แห่บ่มีไม่กวาดนี่
นั่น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 
ไอ้
มาเฮ็ดอัน เวียกจังได๋จึงมีขวดเหล้าขวดหยัง
โอ้ย
เอ้า
มา
นี่ของเจ้าไม่เท่า
อันนี้ก็เฒ่าแล้วก็บ่ฮู้จักความ
อุ้ยเฒ่า
เฒ่าแล้วเฒ่าเลยอีหลี
เอ้ยเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเฒ่ามากกันแหม่
อุ้
อุ้ยจังมึงไปใส่มาได้เอียนนี่กูอยู่ดีๆอยู่วังหันนี่
ย เฒ่า เฒ่าซ่าลูกเขยแล้วยังสิมาหากินเหล้าอัน นำเด็กน้อยอยู่
จังไปใส่วังหันน่ะนะมึงมาหยังเดี๋ยวนี้มึงสิมาเว้าเรื่องกูกินแป๊กนี่บ่
ค่อย กินตัวเฒ่าแล้วยังมาหากินซ่าเด็กน้อยอยู่ เงืดหลายเฒ่าแล้วเด้เจ้าน่ะบ่แม่นเด็กน้อยเด้
โอ้ ยกูฮู้อยู่ว่ากูเฒ่าเป็นหยังกูสิบ่ฮู้
หืม
กูว่าสิลักกินอยู่ผู้เดียวเสียงบ่ดังบักอันนี้จักมันมาแต่ไสได้นี่ เฮ้ยมันเดี๋ยวเลยเสียงดังโบกเวกโบกเวกขึ้นน่ะนะกูกินอยู่ผู้เดียวกูแล้ววังหันอื้อ กูเสื่องไว้อืมสร้างเป็น เกิดเมื่อวานนี่มาหาว่าตั้งแต่กูเฒ่าแล้วเฒ่าเลย กูก็หูอยู่ กูสิเฮ็ดจังใดกะแนวกูมักนี่แหม